สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ จีนเองนะคะ ก็คลิปนี้นะทุกคนจะเป็นคลิปที่แบบจีนจะมาทำเกี่ยวกับเรื่องแมวแมวนะคะ เพราะว่าคือเราอ่ะเป็นคนที่แบบเลี้ยงแมวแล้วก็รักแมวมากนะคะ แต่ว่ายังไม่เคยอัดคลิป YouTube ให้เพื่อนๆดูในเรื่องของแมวแมวเลยนั่นเองนะ ซึ่งก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำกันนะคะว่าแมวตอนนี้ของจีนเนี่ยมีกี่ตัวนะคะ บอกเลยว่าเยอะมากนะคะ ตัวแรกของจีนนะคะก็คือพี่เพอร์นั่นเองนะคะ ดูยังไม่ได้เช็ดขี้ตาเลย อันนี้ก็คือน้องเพอร์นะทุกคนเป็นแมวตัวแรกของจีนเองนะคะ ได้มาตั้งแต่สมัยช่วงมหาลัยนะคะ บอกเลยว่าก่อนหน้านี้คือจีนไม่ใช่คนที่แบบชอบแมวเลยทุกคนคือแบบจะกลัวแมวตลอดนะคะ เราเล่นกับเขาไม่เป็นเราไม่รู้ว่าเราต้องจับยังไงเล็บเขาจะออกมาตอนไหนอะไรเงี้ยคือมันทำให้จีนแบบเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะกลัวแมวนะคะ แต่พอได้เลี้ยงแล้วก็คือแบบเป็นทาสแมวไม่ไหวออกจากวงการแมวไม่ได้อีกเลยนะคะ ค่อยๆงอกทีละตัวสองตัวนะคะนิสัยของเขาคือเขาจะเป็นแมวที่แบบขี้อ้อนมากทุกคนคือแบบเรานอนตรงไหนก็คือนอนตรงนั้นเราอยู่ตรงไหนเขาก็อยู่ตรงนั้นนะคะแล้วเพอร์ซี่เนี่ยจะเป็นแมวตัวเดียวที่แบบจะนอนข้างๆหัวจีนนะทุกคืนเลยนะคะ ตื่นมาก็จะเจอนะคะแล้วก็เป็นแมวที่แบบติดคนมากแต่หลังจากที่จีนแบบงอกแมวตัวอื่นๆเข้ามาเนี่ยเขาก็จะเริ่มมีอารมณ์ที่ moody สรุปก็คือเพอร์ซี่เนี่ยเป็นแมวที่ค่อนข้างที่จะแบบชอบอยู่ตัวเดียวอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าคืออยู่กับคนอื่นได้ไม่มีปัญหาถ้าสมมติว่าตัวอื่นแบบไม่เข้ามาสุงสิงเขาสักเท่าไหร่นะคะ แมวตัวที่สองของจีนนะคะ ก็คือน้องไวเปอร์นั่นเองนะคะ จะเป็นลูกครึ่งระหว่างเปอร์เซียกับเมนคูนนะคะ ตัวก็จะใหญ่แล้วก็หนักมากเลยนะคะไอไวเปอร์เนี่ยมาตอนแรกคือแบบมีลาติดอยู่ที่มือนะคะ ก็คือรักษากันไปจนหายกลายเป็นแมวผู้ดิบผู้ดีนะคะ ซึ่งน้องไวเปอร์นะคะ ก็อยู่กับคุณเบบนะคะ คุณเบบก็เอาไปเลี้ยง ก็เลยไม่ได้มีน้องมาอุ้มให้ดูนะคะ แต่ว่าก็เดี๋ยวจะแนบรูปให้ดูนะคะ ว่าอันนี้ก็คือหน้าน้องไวเปอร์นะคะ น่ารักมากนะคะ เวลาจินเล่นเกมก็จะชอบตั้งชื่อตัวเองว่าไวเปอร์ค่ะ เพราะว่าเอาชื่อมาจากแมวนั่นเองนะคะ ซึ่งลักษณะของไวเปอร์นะคะ ก็คือจะเป็นแมวที่แบบว่าน่ารักก็คือเป็นแมวนิสัยดีนิสัยดีมากๆนะคะ ไม่เคยที่จะเอาเล็บออกมาข่วนจีน ไม่เคยที่จะแบบกัดจีนเลยนะคะ เล่นได้เลยนะคะ เป็นแมวใจดีมากๆ แล้วก็นิสัยดีด้วย แต่ข้อเสียของมันคือ มันชอบมาข่มขืนพี่เพอทุกคนจนจีนต้องจับมันไปทำหมันทำหมันเสร็จปุ๊บยังจะมาขี่พี่เพออีกทำให้พี่เพอเขาเสียสุขภาพจิตมากๆเพราะไอ้ไวเปอร์เนี่ยแหละนี่นะคะก็คือตัวที่สามของจีนนะคะ ก็คืออาเชอร์นั่นเองนะคะอาเชอร์เป็นแมวที่แบบไม่ชอบให้อุ้มทุกคน คือนางแบบน่ารักมากจริงอาเชอร์นี่คือลูกรักเลยอาเชอร์เนี่ยลักษณะนิสัยคือเป็นแมวที่นิสัยดีมากทุกคนนิสัยดีจริง ๆนะคะ เฮ้ยบอกอยู่ว่านิสัยดีอะทำอย่างนี้ดิคือเป็นแมวที่นิสัยดีมากนะคะ แล้วก็จะแบบว่าเข้าหาผู้หญิงเป็นอะสมมติว่าเขาจะแบบว่าอยากเข้าหาเพอร์ซี่ใช่ปะเขาก็คือจะเข้าไปใกล้ๆแล้วก็นั่งจ้อง นั่งจ้องเสร็จปุ๊บก็จะหลับตา หลับตาเสร็จปุ๊บถ้าสมมติว่าผู้หญิงมีท่าทีที่จะแบบเออแอนก้นให้เขาก็จะปวบสวบเลยนะคะคือเหมือนแบบเขาเรียกอะไรเป็นผู้ชายที่มีลวดลายเป็นผู้ชายที่มีแบบว่าศิลปะในการเข้าหาสาวอะไรประมาณนี้นะคะเออแล้วก็เขาจะเป็นแมวที่ยอมทุกอย่างนะคะพอมีลูกปุ๊บลูกมาเล่นด้วยกระโดดกระโจนใส่อะไรเขาก็ยอมอะไรเงี้ยโดนเพอร์ซี่ตบพวกพวกพวกอะไรเงี้ยเขาก็ถอยแล้วก็หลับตาคือแบบว่าเป็นแมวนิสัยดีอะทุกคนเอออันนี้ก็คืออาร์เชอร์นะคะก็เป็นลูกรักนั่นเองนะคะก็น้องทรัฟเฟิลนะคะตอนนี้ก็คือมีลูกสองคอกแล้วทุกคนเอ่อทรัฟเฟิลอะท้องกับอาร์เชอร์ใช่ไหมคอกแรกเกิดมาก็จะมีสามตัวนะคะก็คือสามตัวเนี้ยตัวหนึ่งจินให้พี่แอร์ตัวหนึ่งจินให้เพื่อนนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยจินเก็บเองชื่อฮันเตอร์นะคะเดี๋ยวจะเอามาโชว์ให้ดูนะคะเพราะว่าทรัฟเฟิลตอนนี้กำลังเอ่อคลอดลูกที่สองเรียบร้อยแล้วนะคะออกมาสี่ตัวสี่สีเลยเดี๋ยวจินจะพาไปดูแต่ว่าน้องทรัฟเฟิลกับลูกของเขาตอนนี้เนี่ยโดนพี่สาวจีนนะคะขโมยไปเลี้ยงนะคะประมาณว่าเป็นโจรขโมยแมวโจรขโมยหลานนั่นแหละจ้าเออแต่ว่าเดี๋ยวจีนจะพาไปบุกถึงบ้านพี่จีนเลยนะคะแล้วก็ไปดูว่าน้องแมวเป็นยังไงอยู่กันยังไงนั่นเองนะและนี่นะคะทุกคนก็คือฮันเตอร์นะคะซึ่งเป็นลูกของทรัฟเฟิลแล้วก็อาร์เชอร์นั่นเองนะคะคือได้แมวแบบขี้อ้อนทุกตัวคือฮันเตอร์คือมันติดจีนมากเวลานอนก็คือแบบจะมานวดบ่านวดไหล่ให้จีนแบบทุกวันนะคะทุกคนลูกพ่อเชอร์ลูกแม่ทัพนะคะแต่ตอนนี้คือแม่กับพ่อคือจำไม่ได้แล้วนะคะเหมือนพ่อมันยังกับแกะเหมือนพ่อมันยังกับแกะนางแบบเป็นแมวแบบพูดมากทุกคนจะชอบเอ๊ะเอ๊ะอย่างเงี้ยตลอดเวลาเป็นแมวที่แบบฟินที่ได้เลี้ยงอะถึงมาบุกบ้านพี่แอร์เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ไงที่จีนบอกว่าแมวตัวเอ่ออีกตัวหนึ่งสีส้มมาจีนให้พี่แอร์ใช่ไหมเขาก็คือน้องคนนี้ค่ะนางคาเปิก
อืมคิดถึงอ่ะ
มันไงขู่นะรู้ยังใครทำคลอดจ้าใครทำคลอดจ้ามาขู่เป็นงูฝ่อฝ่อลักษณะนิสัยเป็นยังไงข้าวปุก
เขาไหนบอกไม่ถ่ายไม่ได้แต่งหน้าลักษณะนิสัยก็จะเป็นแมวที่ alert แล้วก็เหมือนแมวตัวผู้เดาะบอลได้
อืม อืม
ว่าจะส่งเรียนถึงปริญญาโท
โอเค
น่ารักไหมน่ารักเนาะ
เขาปุกนั่งได้ไหมอ่ะมึงนอนอยู่นั่งไม่ได้
น่ารักมากเหมือนฮันเตอร์เลยอะแต่เขาแค่พูดดีกว่าแมวฉันเท่านั้นเอง ไอหางแหลมเดินได้แล้วหรือหือ
คนเนี้ยเขาจะแบบว่า
ใครสอนเดิน โอ้ ไอ้อ้วนทำไมตัวอ้วนอย่างนี้ล่ะหือเอามาเร็วมาเร็วเดินมาเร็ว
ไปเร็ว
มาเร็วมาเร็ว
นี่เสียงดีอ่ะคนคือจีนอะฝากพี่แอร์เพราะว่าจีนไปต่างจังหวัดใช่ไหมจีนก็เลยเอามาฝากแล้วระหว่างที่จีนเอามาฝากอะคือเขายังเดินไม่ได้แต่ตอนเนี้ยเขาเดินได้แล้วเฉยเลยตัวดีโคตรน่ารักเลยอ่ะ
ดูคนนี้ดิน่ารักไหม เนี่ยดูดิดูมันนี่
คือจริงๆใจอะนะถ้าทำได้อะนะคืออยากเก็บสีนี้ไว้จีนชอบ
พอแล้วค่ะ
จีนชอบ
พอแล้วค่ะ
จีนชอบแมวสีเนื้อจีนยังไม่มี
ดูดิว่ามันน่ารักขนาดนี้อ่ะ
ซึ่งทุกตัวเนี่ยที่ทำคลอดออกมาคือจีนเป็นคนทำคลอดเองกับมือทั้งนั้นเลยนั่นเองนะคะยิ่งแมวเด็กอะทุกคนคือมันจะเหมือนยังไม่รู้การเอาเล็บออกมาหรือว่าอะไรแบบเนี้ยมันทำให้แบบ บางทีคือเขายังไม่รู้แรงแต่ถ้าแมวที่โตแล้วแล้วก็อยู่กับเรามาสักพักแล้วเนี่ยเขาจะเริ่มรู้นะคะว่าจังหวะไหนที่ควรเอาเล็บออกมาหรือว่าไม่ควรเอาเล็บออกมาอย่างอาเชอร์เนี่ยตอนที่จีนซื้อมาใหม่ๆนะทุกคนมันใช้ขาฉันเป็นบันไดอะแล้วมันปีนใช้เล็บจิกขึ้นมาฉันจะบ้าตายเลือดสาดแบบที่สุดแต่คือจริงๆคือนางไม่รู้เหมือนแบบนางยังไม่เข้าใจไงแล้วยิ่งเลี้ยงแมวเด็กนะทุกคน ปวดหัวมากเลือดออกรายวันค่ะไอ้อ้วงอ่ะมาดูแมวตัวที่สี่ของจีนกันนะคะก็คือตัวนี้เลยก็คือคุณแม่นะคะน้องทัฟเฟิลนั่นเองอุ้ยนมร้อนมากเลยลูกคือนางเป็นแมวที่แบบว่านิสัยดีทุกคนนิสัยดีแล้วก็ขี้อ้อนนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรเป็นแมวแบบมีมารยาทอะไม่รู้อะจีนรู้สึกว่าทัฟเฟิลมันจะแบบผู้ดีผู้ดีนิดนึงแบบว่าไม่ทำร้ายใครก่อนนอกจากว่ามายุ่งกับลูกของมันนะคะเอออันนี้ก็คือสัญชาตญาณแม่เนาะก็เลยเดี๋ยวจีนนะคะจะพาเพื่อนๆนะคะไปเลเซอร์ลบรอยกันนะว่าเป็นยังไงนะคะการเลเซอร์ลบรอยที่จีนแบบทำตลอดตลอดนะคะก็เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนจีนก็กำลังนั่งเลเซอร์ขาอยู่นะคะเนื่องจากว่าเราผ่านสมรภูมิมาหนักมากเนี่ยแหละอันนี้คือแบบว่าเคล็ดลับขาสวยจริงเลยนะคือเป็นแผลทีปุ๊บก็คือต้องมาเลเซอร์ทีอะไรแบบเนี้ยเออให้มันแบบเรียบเนียนนะคะซึ่งมันแบบมีแผลตลอดอยู่แล้วทุกคนจีนก็คือเลี้ยงแมวใช่ไหมแมวแบบเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยคือจะโดนแมวข่วนตลอดนะคะแล้วก็จะมีแผลตลอดนะคะแล้วก็มากไปกว่านั้นก็คือแมวจีนเป็นราแล้วก็ผิวหนังจีนเนี่ยก็ติดราแมวค่ะแล้วพอมันหายเนี่ยมันก็เกิดเป็นรอยคล้ำนะคะซึ่งเราก็เลยแบบว่าจะมาเลเซอร์นะคะลบรอยตลอดตลอดเลยนะคะเพื่อที่จะให้ขาเราแบบเนียนสวยเหมือนเดิมนะคะที่เห็นแบบถ่ายรูปขาสวยๆอะไรอย่างนี้ก็เพราะอย่างนี้นั่นเองนะคะซึ่งตอนนี้ก็คือเจ็บอยู่เจ็บจึกอยู่นะคะซึ่ง process การทำเนี่ยเวลาเลเซอร์เสร็จปุ๊บเนี่ยผิวหนังของเราเนี่ยมันก็จะแดงๆก่อนนิดแป๊บหนึ่งนะคะสักสองอาทิตย์นะคะรอยดำเหล่านั้นก็คือจะจางลงเลยนั่นเองนะอันนี้คือเลเซอร์เสร็จแล้วเห็นไหมมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงนิดนึงนะคะแล้วก็เดี๋ยวมันจะดีขึ้นตามกาลเวลาเนาะส่วนอันนี้ก็คือจะเป็นแผลแบบจากการแบบโดนแมวข่วนบ้างไปเที่ยวกลางคืนบ้างโดนอะไรมานั่นแหละมันทำให้ขาเราไม่สวยนะคะเราก็จะต้องมาเลเซอร์ลบรอยออกเพื่อให้มันแบบว่าเรียบเนียนนะคะให้ขาเราแบบสวยดังเดิมนั่นเองนะอันนี้ให้ดูตัวอย่างอันนี้คือแผลของราแมวทุกคนมันจะเป็นแบบนี้เลยแล้วก็อันนี้เลเซอร์ลบรอยเรียบร้อยนะคะน้องก็จะแดงนิดนึงนะแต่เดี๋ยวมันจะหายไปนี่นะคะทำเรียบร้อยแล้วนะคะ คือรอยเยอะมากจริงทุกคนบางทีก็โดนโต๊ะข่วนบ้างอะไรบ้างนะคะจีนะมาทำที่กังนัมคลินิกนะคะทุกคนก็ทำที่นี่มาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะเลเซอร์อะไรต่างๆนะคะเพราะที่นี่เขาแบบว่าทำดีนะคะแล้วก็ราคาย่อมเยาสามารถแบบจับต้องได้อะไรเงี้ยเออก็แนะนำนะเพื่อนๆคนไหนที่แบบว่า อยากมาแบบลบรอยแผลเป็นลบรอยดำอะไรเงี้ยตามร่างกายที่นี่ก็คือแบบดีมากเลยนะคะจีนมาทำแบบตลอดเลยนะคะไม่ว่าจะแบบเลเซอร์จักแร้หรืออะไรต่างๆเนี่ยคือทำที่นี่หมดเลยเนาะผ่านมาแล้วสองอาทิตย์นะคะสำหรับที่จีนไปลบรอยแผลเป็นตามร่างกายต่างๆที่เอ่อกังนัมคลินิกนะคะก็จะมาเล่าให้ฟังรีวิวให้ฟังว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะก็คือเครื่องที่จีนไปทำเนี่ยจะชื่อว่า PicoWay นะคะคือมันเป็นนวัตกรรมนะคะที่มาจากอเมริกาเลยนะมูลค่าเครื่องคือแบบสิบสามล้านบาทจุกๆพูดง่ายๆก็คือตัวนี้นะคะเขาสามารถช่วยลบรอยสักลบรอยแตกลายของตามร่างกายตามก้นตามข้อต่ออะไรแบบนี้หรือว่าช่วยลบรอยแผลเป็นได้นั่นเองนะซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะมีเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Picosecond Laser นะคะคือเขาจะเข้าไปช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนแล้วก็อีลาสตินนะคะให้ผิวเราเนี่ยมันกระชับแล้วก็ช่วยซ่อมแซมผิวที่มันเสื่อมสภาพไปแล้วด้วยนะคะเขาจะช่วยทำให้บริเวณแผลเป็นของเราเนี่ยมันจะเรียบเนียนขึ้นนะคะแล้วก็ผิวแข็งแรงขึ้นด้วยนะใครที่แบบอยากลบรอยสักนะคะสักแบบมังกรเต็มหลังหรืออะไรเงี้ยแล้วอยากลบก็คือเขาลบได้หมดเลยไม่ว่าเส้นมันจะแบบเข้มแค่ไหนอ่ะเออก็คือน้องเขาแบบสามารถทำได้นะคะรอยแผลเป็นรอยดำรอยแดงนะคะก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะและระยะเวลาการทำอ่ะทุกคนคือมันแป๊บเดียวเองนะคะก็คือมันจะรู้สึกเจ็บจี๊ดๆนะแล้วก็หายนะซึ่งจีนอ่ะอาจจะแบบไม่ถึงขั้นที่เป็นแบบรอยสักอาจจะไม่เจ็บเท่านะคะเพราะมันเป็นแค่รอยแผลเป็นเนาะก็มันจะรู้สึกแบบเจ็บจี๊ดๆแต่ว่าเดี๋ยวก็หายแล้วจีนจะบอกว่าใครที่สนใจนะคะอยากจะไปลองทำเนี่ยสามารถ add ไลน์ at กังนัมคลินิกไปได้เลยนะคะเพื่อไปรับสิทธิ์หนึ่งคนต่อหนึ่งสิทธิ์เนาะก็จะสามารถทำฟรีได้ที่สาขาซีคอนศรีนครินทร์หรือว่าสยามสแควร์วันก็ได้นะคะก่อนที่จะไปเลเซอร์เนี่ยต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะก็ไม่มีอะไรมากมายทุกคนก็งดแอลกอฮอล์นะคะเพราะว่าถ้าสมมติใครที่สักทำไปเนี่ยมันอาจจะมีการแบบช้ำได้แล้วก็สำหรับใครที่แบบเพิ่งมีแผลเป็นสดๆนะคะก็ต้องรอก่อนหนึ่งเดือนถึงจะไปทำเลเซอร์ได้นะไม่ใช่แบบว่ามีแผลปุ๊บทำได้เลยนะคะส่วนการดูแลหลังจากทำเสร็จแล้วนะคะก็ไม่มีอะไรมากทุกคนก็คือทาครีมทาโลชั่นบำรุงอะไรพวกนี้ปกตินะคะแล้วก็เลี่ยงการพบเจอแสงแดดแค่นั้นเองนะคะใครสนใจก็ลองไปทำดูนะทุกคนแนะนำนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็มีประมาณเท่านี้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ